ทีมยังทีมยังนี่
ทีมผสมสาร ทีม
ทีมนักบุญนักบุญ
ทีมมาสัว
อ่าทีม
นักบุญนักบุญ
ส้มเซยน้องๆเนาะส้มเซยน้องๆใจบุญ
เด้อเด้อเด้อเจอกันเจอกันลุงบัตรเด้อ
เอ๊ะ อ่านี่เด้อ
สู้เด้อสู้เด้อ
เจอกันเด้อสู้เด้อ
สู้
คือคืนนี่
อ้าว
ไปก่อน
มีแต่บักหน้าตาบักบักดีหมด
โอเค เนาะ ทีม
เอาเอาเอาทีมงาน
เห็นด้วยนี่ บ่ต้องยี่โมหมด
เอ้ย
เห็นแบบหน้าเขารุด
สามคันเนาะ สามคันรถ
สองคนเลยเห็นสองคน
เยี่ยมทีมนักบุญ นี่น้ำดื่มตัวนี้เครื่องกิน
อย่าฮอตประชาชน
เยี่ยมฮอตประชาชน
ไปเลยไปเลย
มามา โรงเรียนเด้อแจกแจก เดินโรงเรียน
อย่าพุ่งนะช่วงนี้กินเป็นคอนี่
เกือบโบกเกือบโบกก็มีเกือบโบกเอามาอยู่
พุ่งกับกินเป็นคอแล้ว
เออเอออยู่หันก็มีอยู่
เพื่อนหนึ่งอันหนึ่งได้ชูผู้ได้สิ
แหกนี่นะ
เอาเรียนคิวเราไปตั้งนาน
เด้อ
เออไปได้ให้ได้แล้วก็วนวนออกไปเด้อ
ไม่แน่
เออ
ผมบ่ขอบใจเนอะไผก็ได้
โดยโดยโดย
ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ได้ได้ ก็ไปเลย
ช่วยแบบนึงเอาขอบขอบใจ
เอาเอา
ขอบใจเด้อ
เออเออเออ เอา เอา ขอบใจละลายมึงไปเด้อ เมื่อไรเมื่อไร เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อก่อนหาเขามาก่อน
ครอบครัวละหนึ่งแพ็คนะ
เอานะมา ทำกินนะ เอาให้เขาเบี้ยงกันคนละตุกไหม เบี้ยงกันเด้อเบี้ยงกันคนละตุกไป เบี้ยงกันไป เอาไปเอาไป คนละแพ็คให้เขาคนละแพ็คไป
เอาน้ำ
ใส่ รถตุกหนึ่ง ตุกหนึ่ง
นี่นี่เอานี่
โอ้มาสวยของพี่ดิ
หมดมือ
น่ะ
หมอนึงก็ไม่ไหวแล้วไปหมอแล้วดูหมอนึง
เมียเนาะ ฮะบ่บ่บ่มีเอ้ถุงยาง มันเขาบ่ได้แยกโล
เฮ้ยเฮ้ยสุเบิ่งเลยบ่ต้องฝากให้เธอให้มาขั้นนั้นเมื่อเราไปใหญ่
แต่ว่า